อุ๊ย หลายคนไม่รู้ดาราสาวลูกหนึ่งสวยเก่งจนมีคนมาจ้างให้เป็นเมียน้อย ทั้งประเทศรู้กันอยู่แล้วว่าแพท-ณปภาตันตระกูลมีลูกแล้วเป็นคุณแม่ของน้องเรซซิ่ง โดยเราจะเห็นว่าแม่แพทนั้นพาน้องเรซซิ่งไปทำงานด้วยบ่อยครั้ง และเราจะเห็นผลงานของแม่แพททั้งในและนอกวงการบันเทิง ขายของออนไลน์ทำทุกอย่างออกมาได้ perfect รู้ว่ามาลูกเคยแต่งงาน แต่วันดีคืนดีมีคนมาจ้างให้เป็นเมียน้อย เรื่องราวนี้แม่แพทเปิดใจเล่าผ่านรายการแฉเทปประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2565 โดยบอกว่าเขาอยากรู้จักไปกินข้าวไหม เราก็โอเคได้รู้จักได้ แต่เราก็โทษนะ มีครอบครัวหรือยังคะ เขาบอกมีลูกสอง เราก็โอเค เราก็ถามต่อว่ามีเมีย เขาบอกมีเมีย เราเลยบอกว่าแยกย้ายไปเติบโตดีกว่าค่ะ เขาคงคิดว่าลองถามก่อน แพทว่าเขาอาจจะเคยเจอโยนหินถามทางไปก่อน แต่เราไม่ใช่สไตล์นั้น เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่ามีหลากหลายรู้ว่าอยู่สถานะไหนก็อยู่ได้ แต่เราไม่ใช่แบบนั้น ไม่ต้องการแบบนั้น ไม่ต้องการคนเลี้ยง ถ้าเข้ามาเพื่อแพทต้องมีคนเลี้ยงคือไม่ใช่ละ เราไม่อยากเป็นหรอก แต่ถ้าเขาเป็นพ่อม่ายจริงๆไม่เป็นไร แต่เขามีเมียติดง่าย ถ้าวันหนึ่งเราทำแบบนั้น ลูกเราต้องเสียใจมากๆแน่ๆเลย เราอยากให้เกียรติเขา ให้เกียรติเรา เราอยากอยู่ในจุดที่สบายใจ